สวัสดีค่ะ ครัวหน้าบานนะคะ วันนี้นะคะ เสนอบุฟเฟ่อีกหนึ่งงานนะคะ อันนี้เป็นงานกินเลี้ยงที่บ้านนะคะเอ่อราคาหมดนี่เลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาท คุณสามารถกินได้ สิบถึงยี่สิบ ท่านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปลากระพงนะคะ ทอดราดน้ำปลาค่ะ ค่อยๆแพนกล้องมานะคะ แล้วก็นี่เป็นยำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เป็นถาดนะคะ ขาหมูเยอรมันนะคะ แบบนี้นะ ข้าวผัดทะเล นี่ค่ะ มีข้าวสวย แล้วก็มีหมึกผัดไข่เค็มนะคะ มาเอ่อไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนาะ แล้วก็ปลาสมุนไพร แล้วก็มันจะมีเป็นหม้อไฟนะคะ อันนี้เป็นหม้อไฟ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งแล้วก็ไปเสิร์ฟเป็นหม้อไฟที่นู่นนะคะ เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนกับขาไก่ซุปเปอร์ คุณติดต่องานเข้ามาค่ะ ในช่วงนี้นะคะ โควิด ไม่จำเป็นต้องไปกินที่ร้านก็ได้ หรือจะนั่งกินที่ร้านแบบนี้ก็ได้ นี่มีลูกค้านั่งกินอยู่นะคะ มีลูกค้านั่งกินอยู่ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าไม่สะดวกใจ อยากจัดปาร์ตี้นะคะ อยากจะมาที่ร้าน หรืออยากจะจัดปาร์ตี้ โทรมาค่ะ มีงบเท่าไหร่บอกได้เลยนะคะ ครัวหน้าบานทำให้ได้ แล้วก็ยกไปเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ ไปตั้งปาร์ตี้ที่บ้าน แต่งตัวสวยๆนะคะ ไว้รอรับแขกที่จะมาในงานอย่างเดียว เราจัดให้แบบนี้เลยค่ะ ในชุดนี้นะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ยกไปแบบนี้เลย สามพันห้าร้อย บาทค่ะ คุณกินได้เลย สิบถึงยี่สิบ ท่านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ อลังการงานสร้างมาก แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะ ขอบคุณค่ะ